สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ ผมได้พาพวกเรามา ที่ BIG C ครับ สาขาหนึ่งนะครับ อยู่ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเขาเรียกว่า BIG C ราชดำรินะครับ สาขาที่นี่ มีอะไรน่าสนใจ ปักหมุดเลยปักหมุดเลย พวกเราดูกันเองนะครับ ที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจ ที่นี่เขาก็จะมีขนมครับ ขนมของบ้านเราเนี่ย ซึ่งเป็นที่นิยมมาก ของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ที่ก่อนที่เขาจะกลับบ้าน เขาก็จะ แวะมา จับจ่ายใช้สอยนะครับ พวกเราดูครับ แน่นไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก ป๊อกกี้นะครับโกแก่ คิดแคท คือขนมฮะเป็นขนมที่จากบ้านเราเนี่ย เครื่องใช้ภายในครัวเรือน คือทุกอย่างนี่เป็นที่ต้องการเลยครับ คือหยิบเป็นคนละหนุบคนละหนับเลยฮะ ก่อนกลับบ้าน อย่างมีความสุข นี่ ฮอล โคปิโก้ โอริโอ คือทุกซอยฮะ ทุกซอย มีแต่ลูกค้า ที่นี่เปิดตั้งแต่ 9 โมง ปิดตี 2ครับ สาขา ราชดำริ BIG C BIG C ราชดำริ ยูโรเค้ก นี่ เขาจะมีเขียนไว้เลย Tourist Favorite Experience นี่ มีอะไรบ้าง มีขนมอบกรอบรสมะเขือเทศ ขนมอบกรอบ พวกทุเรียนอบกรอบนะครับมังคุด นี่ ฟุตคิง ยาสระผม ครีมนวดผม แป้ง สบู่สมุนไพร ทั้งนั้นเลยครับ เป็นสินค้าขายดี นี่เป็นแพ็กเกจแบบนี้ก็มี ซื้อ5แถม1
เร็วเหรียญการทั้งของกันค่ะ Original เรียวเหรียญค่ะ
เห็นไหมมีให้ชิมด้วย <laughs> กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ได้ค่ะ เร็วเหรียญการซื้อกัน
เห็นไหม
Thank you.
นี่มีให้ชิมด้วย ขนมขายดีมาก ขนมเครื่องใช้ในครัวเรือน เสื้อผ้า นี่ นี่ประมาณนี่จุดนี้อยู่ชั้น2นะครับ ชั้น2ของ BIG C ราชดำริ ซุปเห็ดทรัฟเฟิล ยาสีฟัน คอลเกต ซื้อกลับบ้าน น้ำผึ้ง ลูกค้าแน่นทุกซอย กายส่งกายศาสตร์ มีให้ชิมด้วย โคโคนัทคาราเมล ดูเลือกกันใหญ่เลย เลือกกันใหญ่ คึกคักสุดๆส่วนใหญ่ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวที่พักอยู่ในย่านแถวๆนี้ครับ ก่อนจะกลับบ้านเขาก็ มา เลือกช็อป เลือกซื้อ เลือก หาของกลับไปใช้ที่ประเทศเขา เขาเรียกเป็นจุดหมายเป็นหมุดหมายเลย ที่เขาจะต้องมากัน เรียกว่าทั้งฟลอร์เลยครับเป็นพวกขนมขบเคี้ยว เป็นโอท็อปเนี่ย นี่ ไว้ต้อนรับเลย ไว้ต้อนรับเลย ข้าวตรงข้าวแตนมีหมด นี่ พวก ลูกชิ้นพวกเห็ด ก็ได้รับความนิยม นี่พวกเราดู ประสบความสำเร็จสุดๆ ทำเป็นแพ็กเกจ แบบนี้เลย เลือกง่ายหยิบง่ายดี นี่ จาก1,100เหลือ600กว่าบาท ทุเรียนอบกรอบนี่ แค่นี้600กว่าบาทแล้วเนี่ย ได้ราคาด้วย นี่ มังคุดอบกรอบ นี่500กว่าบาท เห็นไหม นี่มังคุด อบกรอบ500กว่า ทุเรียนอบกรอบนี่700กว่านี่ 3อย่างรวมกันมีมะม่วงด้วย นี่ BIG C ทำเองขายเองเลย นี่ พวกเราดูคน ดูคนดูคน กะละแม กะละแมข้าวเม็ด
ชิมได้นะคะ
เห็นไหมล่ะชิมได้ด้วย <laughs> เขากินเป็นอยู่เนาะคนจีนเนาะ
กินกินค่ะ
ชอบด้วยซ้ำเนาะ <laughs> ไทยกวน
ชอบหวานหวาน
<laughs> เห็นไหมล่ะ
ชิมไหมคะชิมได้
ชิมหน่อยก็ได้ครับ ขอบคุณนะครับ มันหอมอ่ะ แสดงว่ารสชาติเข้มข้น
ใช่ค่ะ
รสชาติเข้มข้นมากทำที่ไหนไม่รู้
ของอะไรนะ ของวัดบาง วัด วัดหลวงพ่อโตอะค่ะ
อ๋อวัดหลวงพ่อโตแถวนี้สิ
อยู่ตรงบางพลีนี่แหละค่ะ
อ๋อเห็นไหมล่ะดีมากเลย
อันนี้ handmade โอท็อป
ดีมาก ขอบคุณนะคะ
คุณค่ะ
พูดถึงคนจีนก็มาอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอครับ
โอ้โหเต็มเลยค่ะแทบ พูด แทบจะไม่ได้พูดภาษาไทยกันแล้วพี่ตอนเนี้ย
ดีเนาะมันกลายเป็นบังคับอะไรในตัวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องพูดได้เลยใช่ไหม
เชื้อเชิญเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว
เอาเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ต้องพูดภาษาจีน
ใช่ค่ะ
นึกว่าพูดภาษาจีนด้วย
บางคนก็เป็นอย่างเช่นพี่คนนี้ภาษาจีนแน่นมาก
โอ้โหเห็นไหมล่ะเรียกว่ามือรับลูกค้าเลยเนาะ
จริงจริง อันนี้แบบอยู่มานาน
มือรับลูกค้าเลย
คนจีนพูดอะไรฟังออกหมด
เขาเริ่มจะมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ประมาณที่จริง9 โมงทัวร์ก็ลงแล้วค่ะ
อ๋อเป็นทัวร์มาลงเหรออ๋อ เป็นทัวร์มาลงเป็นบัสอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
เป็นรถบัสมาใช่ไหม
ใช่ค่ะหลายคันเลยต่อวัน
ส่วนใหญ่เขาพักอยู่แถวนี้ไหม พักจากหลายๆที่เนาะ
ใช่ใช่แต่ต้องถามพี่คนนี้เพราะว่าเขาแน่นมาก
เหรอ <laughs> ขอบคุณนะครับ อ๋อที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นรถทัวร์พากันมาใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อแสดงว่าเขาก็ไม่ได้พักแถวนี้กันเนาะ
ไม่ได้พักเลยครับ
อ๋อมาจากหลากต่างถิ่นเลยใช่ไหม
ครับเขาจะกลับบ้านเขาก็ซื้อกลับบ้าน
อ๋อนี่คือเวลาเขาจะกลับบ้านกันแล้วแสดงว่าเดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ครับครับ
อ๋อ
รถทัวร์ก็จอดอยู่ข้าง
มาวันหนึ่งสักกี่บัสไม่รู้นะ
ๆอุ้ยไม่แน่นอนนะครับบางทีเป็นร้อยเลย
เป็นร้อยบัสเลยเนาะอ๋อไม่น่า
มันก็สลับกันเข้าสลับกันออก
เออ
ที่จอดไม่เยอะ
แล้วพวกนี้เขาซื้อดีเลยใช่ไหม
ก็ส่วนมากจะเป็นขนมชื่อดีอยู่ครับผม
เขาก็กล้าจ่ายกล้าซื้อใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วที่สำคัญเขาชอบของของเราไหม
ก็เป็นบางกลุ่ม
บางกลุ่มเนาะ
ของผมจะเป็นคนจีน
เหรอ
ส่วนมากเป็นคนจีน
ที่ซื้อใช่ไหม
ใช่ใช่เวียดนามจะไม่ค่อยซื้อ
อ๋อเวียดนามไม่ค่อยซื้อเนาะ
ใช่ มันสินค้าเป็นบางกลุ่มลูกค้ามัน
เนาะ
ชอบไม่เหมือนกัน
แล้ว
บางทีประเทศเขามันมีอยู่แล้วเขาไม่เอาไปอยู่แล้ว
คนจีนที่ซื้อหลักๆเลยเขาซื้ออะไรครับมาเรามาบิ๊กซีเราเนี่ย
คนจีนเขาซื้อ
ที่ต้องซื้อเลยทุกบ้านเลยที่ต้องซื้อคืออะไรครับ ที่เราเห็นเขาซื้อ
ส่วนมาก เขาเอาก็คือพวก รังนกนั่นแหละแบรนด์ถ้าคนจีนนะ
อ๋อ อ๋อ
ราคาก็สูงนิดนึงแต่ว่าเขาก็ซื้อได้
เขาก็ซื้อโอ้แสดงว่าเขานิยมเนาะ
ถ้าเราเทส
อ๋อ
ที ไปเหรอ
คือบางนกพวกแบรนด์นี้เขากินเลยเนาะ
ใช่ใช่เขาไปฝากกันแบรนด์มันจะมีค่า
มีค่าเนาะเออใช่
สำหรับคนช่วงโควิดยิ่งขายดี
โอ้โหเห็นไหมล่ะมันเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
ก็ ยังไงครับ
ที่ว่าคนเยอะๆอย่างเงี้ยลูกค้าเยอะๆอย่างเงี้ย
อุ้ยเขาก็มีมานานแล้วนะ <laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหม
เพราะเขาเน้นทัวร์ไง
<laughs> เน้นทัวร์เนอะ
คนขาจรไม่ค่อยมีหรอก
เออผมว่าเขาท่าเนาะ
ใช่ใช่คนไทยจะน้อยมาก
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไม่ถึง10%ด้วยซ้ำคนไทยมาซื้อ
เออดีดีดีขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ดูแล้วมันคึกคักดีเนาะ
ครับผม
ไทยไปถึง 10% อ๋อมันมีทัวร์มาลงด้วย เป็นรถทัวร์พามาลง เดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนดีกว่าข้างบนก็เป็นเครื่องไฟฟ้า เครื่องไฟฟ้า เขาก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะเห็น ได้ข่าวอยู่ ดูคนเนี่ยดูคนดิ นี่ป๊อกกี้นี่ป๊อกกี้ ข้างบนนี้เป็นพวกเครื่องไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ขนมหมีขนมหมี โอเค เราขึ้นไปชั้น2นี่ข้างล่างดูคน ดูคน ดำมืดไปหมดเลยไหม <laughs> มาวอล์กในห้าง BIG C ลูกค้าเยอะดีนะ ชิเนี่ย เห็นไหมล่ะ อ๋อก็ใช้ให้มีแบบทัวร์มาลงโอเคเข้าใจแล้ว ส่วนหนึ่งก็พักอยู่แถวนี้ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นทัวร์มาลง นี่ ข้างล่าง ชั้น2เยอะแล้วมาดูชั้น3สิ นี่ชั้น3อ๋อชั้น3ก็พอมี แต่ก็คือบางตากว่า บางตากว่า พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ก็ยังไม่วายมีขนมอีกนะเนี่ย <laughs> ยังไม่วายมีขนมมีมะพร้าว กะทิ มีผลไม้แปรรูป เห็นไหม มีเถ้าแก่น้อย เถ้าแก่น้อยก็ขายดี มโนลา ทุเรียนอบกรอบ นี่เถ้าแก่น้อยเถ้าแก่น้อย มีช็อปอยู่ข้างบนนี้เลย เถ้าแก่น้อย แบรนด์อ๋อพวกรังนกนี่ก็ได้รับความนิยม เห็นพนักงานบอกช่วงโควิดนี่ขายดีเลย ซื้อไปฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่ นี่โกแก่ โกแก่ก็มีช็อปอยู่ข้างบน พอมีปะปาย ชัยนรงค์ฟู้ด มีผลไม้แปรรูปเป็นหลักเลยอะ เป็นหลักเลย แบกกันหิ้วกัน คนละหนุกคนละหนับ โอเค คลิปนี้ เราก็สมควรเก็บเวลานะครับมา อัปเดตดูลูกค้าที่มาที่ BIG C ราชดำรินะครับ มากันอย่างอุ่นหนาฝาคลั่ง ยังไงก็ฝากพวกเราที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามช่องเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเราพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย โอเค